ไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะมาในของเฮามาเพียวแทงยาวในค่ะน้องของมาเพียวแทงยาวค่ะอันนี้ก็ย่ำไปซิงเตอร์ค่ะนะ อ่าเมื่อว่าในเฮาค่ะเลยขายกล่องฟรีหกสิบกล่องค่ะเมื่อในก็แถมแทงเศร้ากล่องเต็มเจ้าค่ะแถมน้ำยาซาโหคิมโนดผมจ้อมในค่ะเนาะเอ่อมาเลยในของเฮามาพร้อมเซ็งหมดยาวค่ะอันปีปีน้องๆเอ่อตีอยู่ตีเป้งหลงตีอยู่ตีไก่เจ้านั่นค่ะอ๋อเฮาค่ะที่พร้อมส่งปันยาวนะคะเนาะแล้วก็นะคะกาแฟ บำรุงเข่าก็มาถึงยาวนะคะแล้วก็ แล้วก็สอทุ่งทองค่ะ แล้วก็มีหลายอันค่ะนะอันนี้ก็เป็นเจลล้างมือค่ะน้ำยาคาเจอค่ะ อ๋อค่ะวันเมื่อในนะคะเนาะเอ่อเป็นวันที่เศร้าสี่เย้านะคะวันที่เศร้าสี่เย้าไผๆก่อนเนี่ยก็เอ่อแน่สั่งกันนะคะลีก็ตกลื่นนะคะเนาะเพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะโปรโมชั่นเฮาสั่งเจ้าว่าอ่ำแนดเอาเนี่ยก็โกมันอ่ำตั้นไลนะคะเนาะอ๋อเอ่อยันเบอร์จันนั่นแหละ โปรโมชั่นของเฮาค่ะตีกาแฟสายตาสิบกล่องแถมสองกล่องนะคะเนาะแล้วก็กาแฟบำรุงคอเขาค่ะ อันนี้ก็สิบกล่องค่ะนะแถมสบู่หนึ่งก้อนกับยาสีเขียวหนึ่งหลอดนะคะ อันนี้ค่ะกาแฟสายตาดินค่ะว่าในเนาะกาแฟสายตานะคะอันนี้ค่ะสิบกล่องแถมสองกล่องนะคะเอาสามสิบก็แถมหกกล่องค่ะเอาสี่สิบก็แถมแปดกล่องเอาห้าสิบก็แถมเอ่อแถมสิบกล่องนะคะเนาะคุ้มเต้คุ้มวาค่ะใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วว่าไหนก็เขาค่ะไล่ของแถมจ้อมแล้วก็ไล่เงินจ้อมแทงนะคะเนาะ เออแล้วก็ไผดีเออเตะเอาสอทุ่งทองค่ะเนาะอ่าสอทุ่งทองเออสอทุ่งทองสองขวดสองขวดแล้วก็แถมบันแทงหนึ่งขวดนะคะแถมบันแทงหนึ่งขวดค่ะไผดีเจ็บแข้งเจ็บเข่าไผดีเอาโหเข่าเจ็บจังลูกตัวนั้นค่ะคอลลาเจนนะคะให้แนะนำปันนะคะนะเพราะว่าในสมาชิกเข้าพากินแล้วลีขึ้นกูก็นะคะมันก็ในโหเขาในเจ็บหนำจังลูกสนใจค่ะแล้วมากินตัวนี้แค่ปาดเดียวก็ยังมาเซ็งกล่องเตอหายเจ็บเข่าแล้วนะคะเนาะอันนี้ก็ซื้อของสองกล่องแล้วก็แถมบันหนึ่งกล่องเหมือนกันนะคะแล้วก็ยาสีเขียวของเฮาค่ะ ยาสีเขียวของเฮาค่ะก็มาถึงยาวในขณะยาสีเขียว ไอสีเขียวนี่ค่ะซื้อซาวหากล่องแถมบันสิบกล่องแล้วก็แถมแทงน้ำยาล้างจานนะคะ